แล้วที่สำคัญนะ มันเป็นแผลพุพองเต็มไปหมดเลยอะ หนูก็เลยไปหาหมออะ หนูก็เลยได้รู้ว่าหนูมีอาการแผลติดเชื้อเพราะแพ้สารที่ฉีดอะพี่ หนูโกรธมากอะ
ผมคิดว่าคุณนัตตี้เนี่ยน่าจะโดนหมอปลอมหลอกฉีดสารปลอมเข้าไปในใบหน้าแล้วล่ะครับ
พี่จี๊ดคะ แล้วแบบนี้หนูทำอะไรได้บ้างไหมคะ
พี่ว่าเบื้องต้นเลยนะครับคุณนัตตี้เนี่ยต้องกลับไปที่คลินิกแล้วก็เจรจากับเขาเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายแต่ถ้าทางคลินิกไม่ยอมรับหรือว่าปฏิเสธเนี่ยก็ให้คุณนัตตี้รวบรวมหลักฐานครับไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จรับเงินข้อความที่คุยกับหมอข้อมูลคลินิกใบรับรองแพทย์หรือแม้กระทั่งภาพแผลบนใบหน้าที่เกิดขึ้นครับแล้วก็ร้องเรียนไปได้ครับที่สายด่วนหนึ่งห้าศูนย์สองทางสภาเนี่ยเขาจะมีทีมทนายคอยให้คำปรึกษาคุณนัตตี้อยู่นะครับยิ่งถ้าหากเป็นคลินิกเถื่อนหมอเถื่อนที่ไม่มีใบอนุญาตเนี่ยทางสภาครับจะแจ้งเรื่องไปที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้ตรวจสอบคลินิกดังกล่าวและก็ดำเนินการตามกฎหมายครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่จี๊ด หนูจะรีบโทรไปเลยค่ะ เพราะว่าหนูไม่อยากให้คนอื่นมาเจอเรื่องสยองแบบหนูอีกอะ
แต่อยากจะเน้นย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับหากผู้บริโภคสนใจใช้บริการคลินิกเสริมความงามควรตรวจสอบเลขที่ใบอนุญาตการเปิดคลินิกกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก่อนที่เว็บไซต์นี้ครับและควรตรวจสอบข้อสัญญาให้ดีก่อนตกลงใช้บริการหรือถ้าหากว่าไม่ต้องการใช้บริการและรู้สึกกำลังถูกบังคับให้ซื้อคอร์สอย่าใจอ่อนครับให้ปฏิเสธข้อเสนอไปไม่ว่าจะถูกชักชวนหรือกดดันเช่นใดก็ตามครับแต่หากหลงซื้อคอร์สไปแล้วเนี่ยและรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถร้องเรียนมาที่สภาผู้บริโภคได้เลยครับ